ผมตัดสินใจแล้วนะเกด ผมอาจจะต้องคืนดีกับทินก่อนนะ เพราะถ้าทินยังสร้างเรื่องวุ่นวายแบบนี้ พ่อผมก็อาจจะไม่พอใจแล้วก็อาจจะยึดบริษัทคืนไปก็ได้ แต่ก็แค่ถ่วงเวลาไว้แค่นั้นแหละ ยังไงผมก็ไม่เปลี่ยนใจ ผมแค่รอเวลา
เอาเถอะค่ะ คุณไม่ต้องอธิบายหรอก คือจริงๆแล้วฉันเข้าใจคุณหมดทุกอย่างอะ ฉันรู้ว่าคุณต้องทำในสิ่งที่คุณต้องทำ แล้วเรื่องตำแหน่งของฉันนะคะ
ผมพูดคำไหนคำนั้นนะเกด คุณอาจจะต้องรออีกนิดนึงอะ จนกว่า ผมจะควบคุมทุกอย่างได้ผมสัญญานะว่าผมจะทำทุกอย่างเพื่อให้คุณได้ในสิ่งที่คุณต้องการ ผม รักคุณนะ